สวัสดีครับไอ้น้องครับ พบกับ wangkham family ครับ หลังจากไปตัดผมหล่อมาครับพี่น้อง มาฮอดกับกินข้าวครับ แม่เราเตรียมไว้แล้วครับ อาหารแซ่บๆ สไตล์อีสานเฮาแซ่บแฮงไปเบิ่งครับผม ตำบักถั่วแคบหมูครับผม ไข่ดาว ไข่สตาร์ครับพี่น้องครับ ไข่สตาร์ อีหยังก็เฮือนี่หมกปลา
หมกปลาแก้ว
หมกปลาแก้ว ปลาซิวใสๆ นะครับพี่น้อง อันนี้คือ เมี่ยง เอ้ย ตำเมี่ยงบักเดื่อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะไฮไลท์ ตำเมี่ยงบักเดื่อบักเขือ ผักอีเลิศ ดูนะ แต่ก็ยังมีอีกเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูตลาดของเฮาเลยครับ ต้มบักหอยจุ๊บนะครับ ของแซ่บนะครับพี่น้อง บักหอยจุ๊บ หอยจุ๊บ อ่ะ พริก จิ้มให้พ่อดูหน่อยดิ
จิ้มกี้ตำถั่วมันก็เข้ากันละ
น้องพึกก็ยังไม่กินเลย น้องพึกกินเร็ว กินข้าวลูก เอาพริก เอาดิ เป็นไงบ้างพริก โอ้โห เอาหัวมาแล้ว หัวใหญ่ๆ จิ้มกับตำถั่ว
ลมหายใจ
เป็นไงลูก สุดยอดเลย เอา เดี๋ยวพ่อลุยก่อนนะ พ่อชิม เอาหมกปลาแก้วก่อน หมกหอมๆ ครับผม คุยกับตำบักถั่วบัดนี้ เบอร์ นี่ครับไอ้น้อง แซ่บ หอมฮะ หอมผักอีตู่หน่อย แซ่บครับผม เดี๋ยวจะลองไข่สตาร์ครับ เมนูบรรลือโลก
สตาร์เอฟ
สตาร์เอฟ
แม่เอาออกไม่ได้
ครับ
มันอยู่ข้างใน
มา เอามา เจะเอ็มจิ้มบุ
แคบหมูกรอบด้วยแคบหมูนะ โอ้ มือบังไฟไหม
เอาไม่ต้องเอามาเยอะนะ ตัด เอาออก
มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บครับ แซ่บ
วางสายแล้วมันคนละไม่เบื่อใหม่
หอยครับผม แซ่บ หอยจุ๊บ หอยใหญ่ๆ อ้วนๆ เลย หอยจุ๊บแซ่บๆ เลย น้องหนูคือบ่มากินข้าววะ
กินพิซซ่าตั้งสามสี่ชิ้น
ตำถั่วครับ แซ่บ มาเด้อเด้อ มาเด้อครับ หมกปลาแก้วครับ สำหรับอีตู่ด้วยนี่ ดูหน้า กันเรื่อง ต้มหอย ต้มหอย กินเมี่ยงไอ้น้อง วันนี้เมี่ยงครับ บักผักอีเลิศครับ บักเดื่อ บักเดื่อคือเป็นอย่างเนาะ
อ๋อ มันก็เป็นอย่าง
มะเขือใส่บ่เป็นอย่าง
แม่น
เออ บ่แม่นมะเขือ
เมี่ยง ตำตะไคร้ครับพี่น้อง ตำหัวตะไคร้ครับ
ไปงาดำ แล้วปลาแดกตวง
งาดำปลาแดกตวง ครับ
ทิพย์เอาน้ำให้แม่กินหน่อย เร็ว
มันตัว
ในการขนาด เขาตำขายอยู่ตลาดบางย่างครับ เจ้านี่ ขายคู่มื้อครับ เนี่ยผมไปมื้อใดเนี่ย
ซื้อคู่มื้อ
ซื้อคู่มื้อครับ
ของ
ชุดละจักบาท
30
30
30 บาท
ตะกี้ 25
เอาคืนเนาะ
15 บาทกับปลาแดกแม่บุญล้อมแพงขึ้นนะ
<laughs> แม่บุญล้ำ
แม่บุญล้ำเนาะ อันนี้แม่บุญล้อม
<laughs>
ต้นเต่า ครับ ครับ ที่มันแหล่มันอย่างนี้ครับเด้อ
น่ะ
เขาตำใส่งาดำครับ อย่าว่าแหล่ปลาแดกพวกแม่นะครับ งาดำมันมีประโยชน์ เขาเรียกกัน เติมด้วยเมี่ยงพี่น้องเอ้ย ครับคุณครับ มา
น้ำเบิดเลยบ่
เอาอีกบาทสุดท้ายครับพี่น้อง
น้ำขวดเล็กเบิดบ่
คำสุดท้ายครับ ห่อดีๆ เนาะ ห้ำดีๆ
หนูก็กรอกเลยลูก
นี่อยู่ขวดน้ำมันนะ โดซื้อหันให้เอาเข่าก็บ่เอาเข่าอ่อนพูดนั่นก็ได้
ทำดีๆ ครับ
เห็นไหม ไม่เผ็ดอ่ะ อร่อย
เอาบาทสุดท้ายเอา หมักที่รีบปีเนาะ ดอกไฟเหลืองเนาะ โอเคครับ แล้วคลิปนี้ก็จับแจ่วครับ ขอจบตรงนี้ครับ จบเดือนเมี่ยงเลย พักกันนะ กินเมี่ยง กินเมี่ยงครับ ครับ คนกระดำกินเมี่ยง
ให้เกลียกัน